จิ้นต่อเก้าสุภัสราคอมเมนต์ชมเกรทวรินทร์ลงรูปคู่แพทริเซีย ขึ้นสถานะโสดมาก็นานแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์จนเพื่อนๆในแก๊งก็ทยอยมีสาวข้างกายกันหมดแล้ว หลายคนจึงลุ้นไปกับหนุ่มเกรทให้ลงเอยกับสาวๆสักคนสักที โดยเฉพาะช่วงนี้กระแสจิ้นกับสาวโสดอย่างนางเอกสาวเก้าสุภัสรานั้นแรงมาก จนคนก็ลุ้นว่าเรือลำนี้จะขึ้นฝั่งจริงเมื่อไหร่ อย่างล่าสุดหนุ่มเกรทวรินทร์ได้โพสต์ภาพคู่แพทริเซียกู๊ดโปรโมทละครที่ทั้งคู่เล่นด้วยกันพร้อมกับแคปชั่นเด็ดสไตล์หนุ่มเกรทว่า feel แบบไม่อุ่นตรงนี้จะไปอุ่นตรงไหนหรอ และนอกจากแฟนๆจะเข้ามาคอมเมนต์ซีนนี้ว่าดูอบอุ่นแล้วก็ยังมีสาวเก้าสุภัสราที่เข้ามาคอมเมนต์น่ารักอีกคนว่าไมโครเวฟกายคอมเมนต์สั้นๆแต่ถูกใจลูกเรือเกรทเก้าจริงๆจิ้นไม่ไหวแล้ว ถ้าจะอบอุ่นขนาดนี้ต้องลองเปิดใจแล้วไหมจ๊ะเก้าขอขอบคุณภาพเกรทวรินทร์เก้าสุภัสราแพทริเซียกูดภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ